ครับสวัสดีเพื่อนๆชาว SAKDAWAVE ทุกคนด้วยนะครับผมอยู่กับผม SAKDAWAVE Channel อีกเช่นเคยนะในวันนี้ผมจะมาพูดถึงในส่วนของตัวละครอย่าง Seven Knights กันนั่นเองเนาะในกลุ่ม Seven Knights เพราะว่าตัวเกมนั้นจะได้มีการแจกนั่นเองนะครับเป็นในส่วนของ Seven Knights Select หรือว่าใบเลือก 7K ทั้งหมด 7 วันนั่นเองนะครับเรามาพูดคุยกันดีกว่าว่าตัวละครที่แจกนั้นนะจะมีตัวอะไรที่เพื่อนๆควรเลือกไว้ดีครับแล้วก็ตัวไหนเนี่ยที่ไม่ควรเลือกตัวไหนเก่งด้านไหนและตัวไหนมีจุดเด่นจุดด้อยหรือจุดดีไปในทีมไหนมาดูกันดีกว่านะครับแต่ก่อนจะไปดูฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปนั่นเองนะครับผมจะขอขอบคุณมากๆเลยนั่นเองนะเรามาพูดถึงตัวละครตัวแรกกันก่อนเลยดีกว่ากับลูดี้นั่นเองนะครับผมลูดี้เป็นตัวละครอะไรลูดี้เป็นตัวละครสายถึกนะที่บอกเลยว่าไปกับทีมถึกค่อนข้างที่จะ OP มากๆยิ่งทำตัวละคร C6 นะครับผมบอกเลยว่าความ OP เนี่ยทวีคูณมากยิ่งขึ้นนะเนื่องจากการทำ C6 ของลูดี้เนี่ยมันจะมีในส่วนของ buff คุ้มกันควบคุมการเคลื่อนไหวหรือว่าการกัน CC ที่ขยับไม่ได้นะไม่ว่าจะเป็น stun อัมพาตหรือว่าไฟช็อตอะไรพวกนี้ดีสามารถกันได้นะครับจากการยกโล่นอกจากนั้นจุดเด่นของลูดี้อีกอย่างนึงก็คือการใช้ผลลิงก์นั่นเองหรือว่าการแชร์ damage ให้ในทีมยิ่งเรามีตัวละครแชร์ damage มากเท่าไหร่เนี่ยบอกเลยว่าตัวลูดี้เนี่ยค่อนข้างจะทำให้ทีมเนี่ยยืนนานมากยิ่งขึ้นครับตัวละครลูดี้เนี่ยเหมาะกับคอนเทนต์ไหนบ้างตัวละครลูดี้เหมาะกับคอนเทนต์ในส่วนของ PVP คอนเทนต์สงครามเบ็ดเสร็จแล้วก็ Guild War เนี่ยพูดง่ายๆเป็นคอนเทนต์ที่ตบตีกับคนลูดี้เนี่ยเก่งมากๆครับผมยิ่งถ้าทำในส่วนของค่าพลังป้องกันหรือว่าทำบล็อกร้อยได้เนี่ยยืนแทบจะทั้งวันเลยนะกลางโล่ทำให้ทีมยืนนานมากยิ่งขึ้นแล้วก็ฝั่งเราเนี่ยทำการฮิวเรื่อยๆสำหรับทีมถึกนั่นเองนะครับผมเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่ถ้าได้ใบเลือกมาก็ควรทำ C6 นะสำหรับเจ้าพ่อ PVP ตอนนี้อย่างลูดี้ทีมถึกหัวหน้าแกนนำนั่นเองนะครับตัวต่อมาครับผมอย่างไอรีนครับไอรีนเป็นตัวละครที่เน้นไปทางด้าน buff damage บวกกับการแจก CC ไฟช็อตทุก skill ของไอรีนนะจะมีในส่วนของไฟช็อตหมดนั่นเองนะครับผมนี่เลยอย่าง skill นี้ครับเป็น damage AOE จะทำการติดไฟช็อตต่อฮิตนะก็คือ2ฮิตมีโอกาสฮิตละ 30% แล้วก็อันนี้ฮิตละ 35% แล้วก็ที่ผมบอกครับเป็นตัวละครที่ buff damage ให้เพื่อนๆในทีมเนื่องจากตัวละครที่เพิ่มกายภาพให้ในทีม 19% ถ้าอัปเกรดจะเป็น 25 ไอรีนอยู่ได้ทีมไหนมากนะครับผมไอรีนจะอยู่ได้ในทีมในส่วนของกายภาพเป็นตัว boost damage ให้ในทีมบวกกับไอรีนสามารถอยู่ในทีม CC ได้เป็นตัวละครที่แจก CC มี skill AOE แล้วก็ skill เดี่ยวที่ติดไฟช็อตเนี่ยค่อนข้างที่จะน่ารำคาญมากๆแล้วก็คอนเทนต์ที่ไอรีนเนี่ยสามารถ ลงได้เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของตอนนี้นะที่เห็นกันจะชัดครับผมก็จะเป็นสงครามเบ็ดเสร็จในบางกิลเนาะไอในไม่ใช่ในบางกิลในบางทีมนั่นเอง แล้วก็บวกกับ guild war สามารถไปได้เช่นกันครับไอรีนเนาะเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่มีไว้ติด ID ก็ไม่เสียหายนะ แต่ถามว่าแนะนำให้ทำ C สูงๆไหมก็อาจจะยังก่อนครับผมเนื่องจากไอรีนเป็นแค่ตัวยืน buff damage กับแค่แจก CC เนาะหน้าที่บทบาทเลยไม่ได้เด่นอะไรขนาดนั้นนะครับผมต่อมาเป็นตัวละครของราเชลเจ้าแม่ PVE ตัวนี้นะครับผมบอกเลยว่าใครที่เน้นไปทางด้านคอนเทนต์ PVE ต่างๆ เช่นสงครามชิงปราสาทหรือว่าการตีบอสจุติ หรือว่าการลงมังกรอะไรพวกเนี้ย ราเชลเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่ตอบโจทย์มากๆ โดยเฉพาะสงครามชิงปราสาทนั่นเองนะครับผมเนื่องจากถ้ากรณีเป็น C6 เนี่ยราเชลเนี่ยจะมี skill ทั้งหมด 3 เป้านะครับผมนี่เลยจาก skill นี้โจมตีศัตรู 3 เป้า เราสามารถเอามาเคลียร์ wave หรือว่าทำการลด damage ฝ่ายตรงข้ามได้ดีมากเลยนะ เพราะมีทั้งลดพลังโจมตีแล้วก็ลดปริมาณความเสียหายที่ฝ่ายตรงข้ามจะสร้างขึ้นได้นะ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่เอามาเคลียร์ไอ้มอนห้องโถงได้แล้วก็ทำให้ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยลด damage ได้เยอะมากพอสมควรเนาะบวกกับ skill นี้ครับผมที่มีในส่วนของลดพลังป้องกันเนาะถ้าอัปเกรด skill เนี่ยเป็น 36 กับ 28 ลด 36 แล้วก็กายภาพเบาบางลง 28 ตัวนี้ใส่ skill ทำให้ damage ทีมเราแรงขึ้น ตัวนี้ฝ่ายตรงข้าม damage เบาลง แล้วก็นอกจากนั้นยังมีในส่วนของ buff อัตราจุดอ่อนนะครับผมเอามา combo กับเจ้าตัวบิสกิตได้ค่อนข้างดี สมมุติในทีมเราเนี่ยอัตราจุดอ่อนเนี่ยค่อนข้างที่จะต่ำมากๆตัวราเชลเนี่ยจะเป็นอีกตัวหนึ่งครับที่ boost นะ boost จุดอ่อนก็คือสูงสุดเนี่ยถึง 27%เลยนะ ถ้าบวกกับ buff บิสกิตที่เป็น 54%ตอนทำอัปเกรด skill เนี่ยก็จะเป็นทั้งหมด 81%แล้วก็ใส่นกดิเชลเนี่ยมันจะเพิ่มอีกประมาณ 13 หรือ 14%นะครับผมจำไม่ผิด แล้วก็เราใส่จุดอ่อนมันนิดนึงนะ แค่นิดนึงติดเป็นออฟลองก็ได้นะ ก็เท่ากับจุดอ่อน100มันจะทำให้เพื่อนๆเนี่ยทำ damage ได้ดีมากยิ่งขึ้นนะคอนเทนต์ในส่วนของบอสจุติเนี่ยบอกเลยว่าดีมากไปในส่วนของการตีกิลต่างๆเนี่ยดีพอสมควรเลยนะครับผมเจ้าแม่สาย PVE ตัวนี้ก็แนะนำให้ทำเป็น C6 เช่นกันนะครับต่อมาเป็นเดสโลนหรือว่า Snowdale นั่นเองครับผมตัวนี้เหมาะกับคอนเทนต์ไหนเหมาะกับคอนเทนต์ในส่วนของการตบตีกับคนนะครับแล้วก็ บอสคายเนี่ยสามารถเอาไปใช้เอาเดนโลนไปใช้ได้นั่นเองเนาะเนื่องจากพี่เดนโลนมีในส่วนของการ boost damage นะครับที่เพิ่มปริมาณความเสียหาย 17%ถ้าอัปเกรด skill เนี่ยเพิ่มความเสียหาย 20%แล้วบวกกับมี Void Shield ที่เป็นอมตะครั้งนั่นเองเนาะแล้วก็ไอ้ skill พวกเนี้ยมันเอามาหวังผลได้นะอย่างกรณี last shot อ่ะไอ้ตัวเนี้ยถ้าเราทำเป็น C2 เนี่ยมันสามารถ last shot แล้วจะได้ในส่วนของ chain attack ได้นั่นเองนะแล้วก็มีโอกาสติดใบมาขัดแข้งขัดขาได้ในทีมนะสำหรับเดนโลนนะครับผม ถามว่าแนะนำให้ทำ C6 ไหมสำหรับผมอ่ะก็ไม่จำเป็นขนาดนั้นนะเอามาแค่เป็นตัว boost damage ให้ในทีมก็พอแล้วนะครับผมแล้วก็เอามาปั่นป่วนด้วย CC จาก skill ใบเนี่ยถือว่าโอเคมากๆแล้วเนาะโดยรวมนะครับตัวละครเดโลเนี่ยมันเก่งที่การอัปเกรด skill มากกว่านะผมมองว่าเนี่ยมันจะเพิ่มความแรงมันความเสียหายบวกกับ เขาไอ้ Void Shield เนี่ยจะเพิ่มขึ้นเพราะว่ามันได้จากการอัปเกรด skill นั่นเองเนาะ คอนเทนต์ที่พี่เดโลนไปได้นะครับอย่างที่ผมบอกจะมีบอสคายแล้วก็จะมีในส่วนของสงครามเบเจตแล้วก็จะเป็นในส่วนของ Guild War พี่แกเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะที่เอามาตั้งรับหรือว่าเอาไปบุกได้ค่อนข้างจะดีมากๆเลยนะสำหรับเดนโลนนะครับต่อมาสไปค์ครับสไปค์เป็นตัว last pick จริงๆนะก็คือกรณีที่เพื่อนๆเนี่ยมีตัวละคร Seven Knight C6 ทุกตัวแล้วตัวนี้จะเป็นตัวละครที่เป็นตัวทางเลือกสุดท้ายหรือ last pick นั่นเองเนื่องจาก skill ของสไปค์เนี่ยมันเป็น skill ที่ไม่ค่อยเอื้ออำนวยใน meta เท่าไหร่นะครับผมบวกกับทำของพอสมควรเนี่ยเนาะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ C6 เนี่ยมันจะได้ฟื้นฟูทั้ง2 skill เนาะตัวละครสไปค์เนี่ยมันจะไปเก่งที่ C6 จริงๆนะผมมองว่าแล้วก็ passive อะไรเนี่ยมันก็ไม่ได้ทำให้ดูโดดเด่นขนาดนั้นจะไปโจมตีสุดก็ไม่สุดจะไปป้องกันสุดก็ไม่สุดนะครับเพราะว่าพลังโจมตีมันจะเพิ่มขึ้นตาม HP นั่นเองเนาะแล้วก็มีผลเข้าเป้าเพิ่ม 40 นะสำหรับตัวเองแล้วก็มีต้านทาน 28 ต้านทาน 28 เนี่ยผมมองว่าใช้ลูดี้ดีกว่านั่นเองนะครับที่ยกโล่ปุ๊บเราจะได้ในส่วนของการ หยุดการเคลื่อนไหวเลยพวกเนี้ยผมเลยมองว่าสไปซ์เป็นอีกหนึ่งตัวที่ไม่ค่อยน่ากดเท่าไหร่เนาะสำหรับ meta นี้นะครับต้องรอปรับอีกทีนะต่อมาครับผมเจฟตัวนี้นะจะเก่งในส่วนของคอนเทนต์ตบตีกับคนซะส่วนใหญ่ครับผมไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ Guild War กับในส่วนของสงครามเบ็ดเสร็จ2คอนเทนต์เนี่ยเจฟจะเด่นมากๆเลยเนาะเพราะว่าเจฟเนี่ยมีในส่วนของเพิ่มพลังป้องกันตามพลังโจมตีแล้วก็มีในส่วนของ passive ตอบโต้ซึ่งในเกมเนี่ยมีแค่เจฟกับลีนะที่มีในส่วนของ passive ตอบโต้นะครับผมและทุกครั้งที่ตอบโต้ของเจฟนะจะได้ในส่วนของการโจมตีเพิ่มขึ้นและบวกกับเผาไหม้นะเอามาเป็นตัวต่อ damage ให้ทีมถึกได้ค่อนข้างที่จะดีมากๆเลยนั่นเองนะแล้วก็บวกกับซีซี่ที่มีในส่วนของ stun แล้วก็มีในส่วนของเผาไหม้เผาไหม้ตัวนี้มีทะลุทะลวงด้วยนั่นเองนะครับผมถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวเป็นตัวทางเลือกนะกรณีที่เพื่อนๆอยากเน้นไปทางสงครามเบเซตหรือว่า Guild War เจฟก็เป็นอีกหนึ่งตัวละครที่น่ากดเหมือนกันครับแต่ว่าถามว่าน่ากดเท่าลูดี้กับราเชลไหมก็ไม่ถึงขนาดนั้นนะครับผม ถ้าเรียงลำดับความสำคัญในการน่ากดเดี๋ยวผมจะเรียงลำดับไว้ตอนสุดท้ายแล้วกันเนาะต่อมาครับผมพี่คริสเน่เนี่ยการปรับใหม่ของพี่คริสเน่ผมมองว่ามันก็ไม่ได้อะไรขนาดนั้นเนาะเพราะว่ามันมีการปรับที่เพิ่มโล่ตาม เนี่ยได้รับโล่ตามพลังโจมตีแล้วก็นี้ครับผมเมื่อกำจัดศัตรูจะได้รับโล่เท่ากับพลังโจมตีเหมือนกันนะทั้งสอง skill นะครับผมการปรับมาในครั้งนี้ของคริสผมไม่ได้มองผมมองว่ามันไม่ได้ส่งผลต่อ meta ขนาดนั้นเนาะถ้าเทียบกับการที่จะสาด death อย่างน็อกโรซี่แล้วก็พระแม่ไอ้น็อกโรซี่แล้วก็อากิล่าเนี่ยครับผม ตัว3ตัวนั้นอ่ะจะเป็นการ combo ที่ดีมากกว่าเนาะเนื่องจากมันมีการแจก death ที่ค่อนข้างดีมากกว่าคริสนะไอตัวเนี้ยคริส5เป้าใช่ไหม 25% ครับแต่พวกนั้นมันจะเป็น3เป้าแต่ว่าหวังผลได้ดีกว่าก็คือ 35% เนาะแล้วก็มันยังมี buff อย่างของ น็อกเนี่ยมันมี buff death ในตัวแล้วก็ถ้าอากิเลล่าเนี่ยทุกครั้งที่สาด death อะทีมอาจจะได้ผลลิงก์หรือว่าโรซี่นะครับเอามาชุบได้ถ้าของคริสเน่เนี่ยหรือว่าคริสเนี่ยตัวละครเนี่ย skill พวกเนี้ยมันไม่ค่อยเอื้ออำนวยให้ในทีมเท่าไหร่เนาะหลักที่จะเห็นใช้ก็จะเป็นในส่วนของผ่านหอกับในส่วนของลุยด่านนั่นเองนะครับก็เป็นอีกหนึ่งตัวละครที่เพื่อนๆถ้า ไปฝันร้ายแล้ว map ท้ายๆเนี่ยก็พี่คริสก็เป็นอีกหนึ่งตัวนะครับผมที่ช่วยเพื่อนๆได้ในส่วนหนึ่งนะแต่ถ้าให้เชียร์กดไหมผมก็อาจจะยังไม่ให้เชียร์กดเท่าไหร่นะถ้าเทียบกับ ลูดี้แล้วก็ราเชลในตอนนี้นั่นเองนะครับผมตัวต่อมาครับผมวาเนซ่าหรือวาสนาของเรานะเป็นตัวละครเกราะทำให้ทีมเราเนี่ยสาด damage แรงยิ่งขึ้นนะน้องเนี่ยเก่งในส่วนของ PVP หรือว่าตบตีคนนะไม่ว่าจะเป็น PVP สงครามเบ็ดเสร็จแล้วก็ Guild War ตัวนี้ก็เป็นหนึ่งในตัวละครที่เหมาะมากๆเลยเนาะด้วย skill ที่มีลดป้องกันกับมีอมตะเป็น turn นั่นเองนะครับถ้าอัปเกรด skill เนี่ยจะลดป้องกัน 24 เลยนะแล้วก็บวกกับอมตะ 3 turn ตัวน้องเนี่ยมันเก่งด้วยการอัปเกรด skill มากกว่าการที่จะทำ C นั่นเองครับถ้าจะให้ทำ C เนี่ยเหมาะสุดก็คือ C2 เนี่ยก็สามารถเล่นได้เนาะเพราะว่า skill นี้ครับมันมีในส่วนของขจัด debuff 2อันและยิ่งเอาไปลงในส่วนของโหมด content ไอ้สงครามไอ้พวก Guild War เนี่ยเพราะว่า Guild War เนี่ยมันมี 3 เป้าอยู่แล้วเนาะไอ้ตัวนี้การโจมตีเนี่ย3เป้านะและบวกกับไอ้ตัว skill เนี่ยมีเพิ่ม cooldown ในตัวถ้าอัปเกรด skill จะเป็น23 วิก็คือเหมือนเราได้ออก2 skill ฟรีๆเลยจากการออก skill ของพายุทรายล้อละอู่หรือว่า skill นี้นั่นเองนะครับผมแล้วก็ content ในส่วนของ PVE เนี่ยน้องก็ได้ใช้นะอย่างบอสจุตินะครับในบางดันเนี่ยน้องมีหน้าที่เอามาลดเกราะบวกกับโจมตีปกติก็ทำให้เกิดความเสียหายแรงมากยิ่งขึ้นอันนี้ก็จึงเป็นอีกหนึ่งตัวนะครับที่เหมาะมากๆเลยเนาะอ่ะเดี๋ยวเราไปฟังสรุปกันดีกว่าเลยนะครับผมว่าตัวละครไหนควรเลือกเป็นลำดับ 1 2 3 นะอ่ะตัวละคร tier แรกเลยนะครับผมอย่างที่ควรเลือกหลักๆจริงๆนะก็จะเป็นในส่วนของลูดี้กับราเชลครับถ้าเพื่อนๆอยากเน้นไปทางสาย PVP ก็บอกเลยว่าลูดี้แต่ต้องมีทีมถึกรองรับด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นไพตันหรือว่าคาม่าอะไรพวกนี้ก็สามารถทำให้ทีมถึกเนี่ยยืนได้พังงาดมากยิ่งขึ้นหรือว่าจะเอาไปเล่นกับเจฟก็ได้นะสำหรับลูดี้เนาะต่อมาครับผมไอรีนก็ถ้าเลือกถ้าเพื่อนๆมีตัวละครพวกนี้หมดแล้วนะแล้วก็ไอรีนนะอยากจะเล่นไอรีนก็ใช้ได้นะครับผมไอรีนกับเดนโลนจะเป็นอีกหนึ่งตัวละคร2ตัวนี้ที่เอามายืน buff เฉยๆก็เก่งแล้วนะครับผมก็ไม่ได้มีบทบาทอะไรมากมายเนาะไม่ได้ส่งผลให้แบบโหทีมเก่งเวอร์อะไรขนาดนั้นเนาะต่อมาราเชลครับผมราเชลใครที่เน้นสาย PVE แม่นางคนนี้คือเจ้าแม่เลยนั่นเองเนาะก็จะเป็น tier ลูดี้กับราเชลเป็น pick แรกๆเลยนะครับผมต่อมา pick ที่2 phase ที่ 2 ก็จะเป็นในส่วนของวาเนซ่าแล้วกันนะผมให้วาเนซ่าดีกว่านะครับภาษีจะดีกว่าเดโลนกับไอรีนเนื่องจากวาเนซ่าลงได้ทั้ง content PVP และ content PVE ในบางช่วงเนาะต่อมา pick ที่3ครับจะเป็นไอรีนกับเดโลนเอามายืน buff เอามาลงในสงครามเบ็ดเสร็จแล้วก็ Guild War ได้ครับ pick ที่4ครับจะเป็นในส่วนของเจฟเอามาเล่นกับลูดี้เนาะกรณีที่เพื่อนๆเล่นทีมถึกเจฟก็จะเป็นอีกหนึ่งตัวนะครับที่จะเป็น tier รองลงมาจากไอรีนกับเดโลนนิดเดียวครับนิดเดียวจริงๆห่างกันไม่มากเนาะต่อมาก่อนจะ last pick จะเป็นพี่คริสนั่นเองเนาะใครที่ไม่มีอากิเลล่าไม่มีน้องอะไรพวกนี้พี่คริสก็อาจจะเป็นตัวเติมเต็มทีมเดทนะครับผมแต่ว่าหลักๆทีมเดทอะหัวใจหลักๆอะมันอยู่ที่อากิเลล่ากับ อากิเลล่ากับน็อกมากกว่าเนาะใครที่ไม่มีพระแม่ดีกว่าที่ไม่มีพระแม่ก็สามารถใช้พี่คริสเน่แทนก็ได้นะครับผมแล้วก็ last pick ก็จะเป็นส่วนของสไปค์ที่ความจำเป็นในบทบาทใน meta แน่น้อยที่สุดนั่นเองนะ ก็ใครที่เลือกอะไรมานะก็ คอมเมนต์กันไว้ได้นะครับผมแบบอุ้ยพี่ผมชอบตัวนี้ผมชอบตัวนั้นผมว่าตัวนี้ดีกว่าผมว่าตัวนั้นดีกว่า ถ้าข้อมูลผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยหรือว่าข้อมูลไม่ถูกใจใดก็ต้องขออภัยนะครับผมแต่นี่เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมล้วนๆเลยนะ first pick นะลูดี้ราเชล second pick เป็นไอรีนเดลโลนวาเนสซ่าประมาณนั้นเนาะต่อมาก็ third pick จะเป็นเจฟแล้วก็ fourth pick จะเป็นคริสแล้วก็ last pick จะเป็นสไปค์ นะครับใครที่เข้ามารับชมคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อย ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปด้วยนะสำหรับคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรต่อไปนั้นก็ไว้เจอกันครับผมบ๊ายบายครับ